ไม่ต้องมารอเลย ไม่รู้ว่าเขามาหรือยัง ยังไม่มาเลยอ่ะ
อ๋อครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม เจอกันอยู่บ้าน ตอนกลางคืนอีกแล้วครับผมพี่น้อง นะครับ เพิ่งเลิกงานนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยครับ งานหลายครับช่วงนี้บ่มีลำเวลาเลยครับ <laughs> นี่นะครับ คือนก ขันตอนกลางคืนนะพี่น้องขันตอนกลางคืนนะครับ นี่มาเฮ็ดคลิปนกขันตอนกลางคืนสาเหตุในการขันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ คือความคึก นะครับคือนกคึก นกได้อายุแน่ได้อายุกงแน่นะครับเนาะ คือมันขึ้นมันคึกครับผม สมบูรณ์ขึ้นคึกนะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่ขัน ก็อีกหลักๆหนึ่งนี่ครับผมพี่น้อง อยู่ใกล้ดวงไฟครับผมพี่น้อง อยู่ใกล้ดวงไฟ เขาเข้าใจว่า สิเป็นตอนกลางวันเนาะครับเนาะ สิเป็นตอนกลางวันก็ต้อง เรียกนะครับพี่น้องเรียกโยนหา นะครับ วิธีแก้ก็มีครับผมวิธีแก้ก็มี เดี๋ยวผมสิเฮ็ดวิธีแก้ให้พี่น้องได้ดูนะครับเนาะ ว่า อันนี้ก็เป็นความรู้ความรู้หนึ่งนะพี่น้อง คืออาจารย์บางท่าน นกผมขันทั้งคืนเลย นะครับดีหรือเปล่า นะครับ นกผมขันทั้งคืนเลยดีหรือเปล่านะครับ คือมันสว่างครับผมนี่ หลอดไฟหน้าบ้านอยู่กับหน้าบ้านเลยครับ คือมันสว่างอยู่ตลอดนะครับ คือนกตัวนี้ผมบ่อยากปิดนะพี่น้องผมบ่ปิดเลยผมดีแค่มีอยู่ข้างบนแล้วผมก็บ่ปิด ทุกตัวเนี่ย คลุมผ้านะครับพี่น้อง คลุมผ้าไว้บ่ให้เห็นกันแต่ละตัว นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมบ่ปิดนะครับ บ่ปิดแล้วก็เอามาไว้หน้าบ้าน แล้วก็ กับประตูนี่ครับพี่น้อง นะครับผม
นอนสักพัก
นี่ครับคือวิธีแก้วิธีแก้ของผมเนาะครับพี่น้อง
แม่ก็เลยกินตำแตง
คือเอาผ้ามาคลุมครับผม มาคลุมระหว่างนี่นะครับระหว่างหลอดไฟแล้วก็
ฝนมันตกมันบ่มีหยังกิน
กรงเขานี่แหละ บ้านเขานี่แหละเนาะครับเนาะ ถามว่าคลุมเพื่อหยังเนาะพี่น้อง บ่ให้ขันครับผม
ตกจนน้ำท่วม
บ่ให้ขันบ่ให้เรียกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหนึ่ง
น้องกายน้องกายจำ
ก็ ยามมื้อคืนเนาะพี่น้อง
จำพัทยาที่เราไปเที่ยวได้ไหม
แล้วครั้งคา
ที่เราไปอยู่
ขันหลายเฮาก็
น้ำท่วมพัทยา
บ่ได้นอนครับพี่น้องนี่ครับผมมันใกล้หลอดไฟครับ
ฝรั่งเอาเรือมาเล่นน้ำ
สาเหตุหลักๆเลยพี่น้องคือใกล้หลอดไฟครับผม สาเหตุรองก็คือนกมันคึกมันขึ้นนั่นแหละครับ
น้ำท่วม
ถามว่า อาจารย์ที่เลี้ยงนก
ของเขาไปเที่ยว
นะครับ ดีบ่ครับนกมันขันมันก็ดีครับผม
ไปท่วม
แต่ว่าถ้ามันขัน ถ้ามันขันเวลานอนมันก็บ่เหมาะเนาะพี่น้องเนาะ เทิงขันเทิงคู่เทิงเรียกอะครับ ถ้าบ่ปิดไว้นะพี่น้อง คือเขาก็นึกว่ามันสว่างอยู่ นะครับมันเป็นตอนกลางวันนั่นแหละ
โทรมาไปดอก
เขาก็เลยเรียกเลยขันอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ
เป็นกล้องแล้ว
ครับ คือนี่คือวิธีแก้ครับคือเอาผ้าคลุมครับพี่น้องผ้าคลุมเลยครับ ผ้าคลุมเพราะว่าผมก็คลุมทุกโตครับผม เพราะงั้น
มันเป็นรส
แต่ว่า
อะแต่มันเผ็ดมาก
ถ้าตัวนี้ขันขึ้น ตัวอื่นก็ตามครับพี่น้องนี่แหละครับสาเหตุสำคัญ คือตัวอื่นก็ตามครับผม เนาะ อันนี้เป็นคำถามนะครับเป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องคนรักนกเขาถามมา หรือเซียนใหม่กำลังเลี้ยงนะครับว่า
ไปให้เหมือนเดิม
นกผมขันตอนกลางคืนดีหรือเปล่าครับ
ไปซื้ออันนี้แต่แม่
ประมาณนี้นะครับเนาะ
เออแต่แม่ต้องไปซื้อของ
คือถ้านกมันขึ้นครับมันบ่เรียกเวลาดอกพี่น้องบ่เรียกเวลาดอกครับ ถ้า มันมีแสงสว่าง พอที่สิให้มัน
โทรมาบอก
เห็น เห็นหุงเนาะครับพอเห็นหุงมันก็ขันคือเก่าล่ะพี่น้อง คือนกมันขึ้นนกมันคึกครับผม นี่แหละคือนกขึ้นนกคึก จั่งใดมันก็ต้องเรียกต้องขัน หนำซ้ำยังบ่มีตัวรบพร้อม ตอนกลางคืนเนี่ยบ่มีตัวรบพร้อมบางตัวบ่รบครับ บ่รบก็คือบ่ตอบเนาะพี่น้องมันก็โยนอยู่นั่นล่ะครับ
จะสั่งซื้อ
ตัวเดียวโยน
ซื้อขนมเป็นปีไปดีกว่า
โยนแล้วก็เรียกโยนแล้วก็เรียกอย่างนั้นล่ะครับ นะครับ คือตอนนี้ผมเพิ่งเอาเข้ามาไว้หน้าประตูบ้านครับพี่น้อง เพราะว่า
บ่แม่นแล้วน้องกาย น้องกายจำมัน
ผมสิสลับนกเนาะพี่น้องสลับนกสลับสลับการแขวน
ร้านที่ขายมาม่าที่พ่อพาไปซื้อบ่
นะครับคือโตที่มันขึ้นมันคึกแล้ว
มันจะมีขนมปี๊บขายเยอะแยะเลยที่ว่ามันมี
ผมสิสลับหม่องแขวนหม่องนั้นหม่องเปลี่ยนหม่องไปเรื่อยนะครับ
แม่
เพื่อหนึ่ง คือนกอะมันชิดกัน
ความร้านแม่
นะครับ นกมันชิดกันแล้วที่นี่ สลับกันไปสลับกันมา นี่นะครับพี่น้อง คือนกมันคึกนกมันขึ้นนะครับ มันก็ต้องเรียกต้องคู่ต้องขันนะครับ บ่ว่าสิเป็นตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันนะครับหลักครั้งมันมีสว่าง ความสว่างในเพียงพอที่มันมองเห็นน่ะ มันก็เอาละครับที่นี่ แต่ว่า บางโตอยู่ในที่มืดนะครับบางโตมันนอนมันก็บ่หลบ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่แสงสว่างมันก็เอาอยู่แล้วครับ เอานนนนนนนอยู่ละตัวเดียว บางโต ทนบ่ไหวก็ขึ้น ที่นี่ ทนบ่ไหวก็ขึ้นก็ลบกันอยู่แล้วครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุของ นกขันตอนกลางคืนนะครับนี่ คือนกขันตอนกลางคืนสาเหตุ สาเหตุอันนี้คือสาเหตุครับวิธีแก้คือ ง่ายๆครับเอาผ้าไปคลุมมันซะ นะพี่น้อง มันอยู่ในที่สว่างเอาผ้าไปคลุมมันซะ นะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดมันก็บ่เล่นครับเพราะว่านกมันเป็นนกป่าลอยครับผม นกป่าลอยเนาะครับแต่ว่าลูกผสมนี่ผมก็บ่รู้คือกันเนาะครับ ถ้านกป่าลอยเนี่ยผมแค่เอาผ้าคลุมครับ คือ คือผมก็เขาก็เอาคลุมได้สองมือนะครับ ผมใหญ่มาได้ห้ามือนะครับพี่น้อง เอาคลุมได้สองมือ สามมือแรก โอ้ขัน ขันอย่างขึ้นครับผม ขันอยู่สั่นเนาะครับ ขันจน ยามนอนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าไผล่ะครับคือยามนอนก็คือต้องพักผ่อน เนาะครับ ถ้ามันมาขันยามเรานอนมันก็ บ่ได้ว่ามันสิคึกหรือบ่คึกล่ะครับผม นี่ครับผม แต่ตัวอื่นก็คุ้มไว้เนาะทุกคุ้มทุกตัวครับ แต่ตัวนี้ เอามาคุ้มในสองมือพี่น้อง บ่อยากให้บ่อยากได้ยินเสียงครับให้มันหลบกันได้ยามมื้อเช้าพอ นะครับ ยามคืนหยุดนอนพักผ่อน ให้เต็มที่ ไปวัดกันที่ป่าอย่ามาวัดกันในกรงนะครับ สถานะคือพร้อมฝึกครับตัวนี้ เดี๋ยวจะได้เอาออกฝึกเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเทพน้อยเมืองกาญครับผม เมื่อกี้นี่แซมครับผม ส่งผลลงแซมเดี๋ยวนี้กำลังจะเต็มแล้วครับผม แซมกำลังจะเต็มแล้วจะได้ออกป่าฝึกแล้วพี่น้องพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องก็คือ แก้นกขันตอนกลางคืนนะครับวิธีง่ายๆครับ หาแนวไปคุ้มมันซะ ครับผมหาผ้าไปคุ้มมันซะ บ่ให้แสงเข้าเนาะพี่น้องเนาะ แสงบ่เข้าก็บ่ขันละนะครับ ช่วง ที่มันมีแสงมันโอ้ยหลบกันครับผม ตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงครับผม บ่อยากให้มันหลบกันบ่อยากให้มันขัน ยามคืนครับผมพี่น้อง คือนกขันเนี่ยมันดีพอครับสำหรับคนเลี้ยงนกแต่ว่าขันดูขันขัน ขันบ่เป็นเวลาเนี่ยมันรำคาญครับเอาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าขันบ่เป็นเวลามันรำคาญครับ เอาครับคลิปนี้ก็คือวิธีการแก้นกขันตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ช่อง Jassada Sangdee ครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับได้เรียนรู้หลายๆอย่างครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆครับคลิป คือ ปรมาจารย์อาจสิรู้เนาะครับแต่ว่าเซียนใหม่ มือใหม่ที่เพิ่นกำลังหัดเลี้ยงนกอยู่เนาะครับ ถ้าเห็นนกขันก็ดีใจแล้วครับ แต่ว่านี่ นี่มันขันหลายก็ รำคาญครับเวลานอนครับผม เอาคลิปนี้นะครับพี่น้อง ฝากไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาต นะครับขออนุญาต กินข้าวแลงก่อนพี่น้องครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้ผม Jassada Sangdee เนาะครับ ขอกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ